แพ้ คู่แท้ ต้องกลายมาเป็นคู่เทียม ไฟสูงเกินไป โทษใจที่มันไม่เจียมแอบรักคนไม่โทษเทียม หัวใจไม่เกรียมทั้งใจ
ไม่รักไม่บอกหลอกกันตั้งนานปล่อยฉัน ให้ฝันเสียจนมากมาย ที่แท้เขามองฉันเป็นแค่ของกลัวสายทุ่มรักไปมากแค่ไหน สุดท้ายไม่ได้แม่เงา
ลง ว่าตัวบินได้ที่แท้ก็แค่ลูกไก่ หันบินไปเทียมยอดเขา
ตกมาเจ็บนัก อกหักก็สมแล้วเรา
เออนั่นแหละสวยแล้ว
ตักน้ำชะโงกดูเงา ถูกแล้วที่เขาเย็นชา
เจ็บนี้ขอจำไม่ทำซ้ำซ้อ
ขอบคุณครับคุณปัตตรัน
น มนมองน้ำตาต้องนองกลับมา
สงสารหัวใจ ที่ไปถูกตีราคาเท่านี้ก็เจ็บหนักหนา คราวหน้าไม่กล้า อีกแล้ว
แดนเซอร์น้องชุดนี้มีผลงาน ไปบันทึกเต้นกับเพลง
โอพจนาครับโอพจนา
ชื่อเพลงอะไรไม่รู้นะพี่จำไม่ได้
ผมจำไม่ได้ผมไปกดผิดแล้วผมไม่เจอผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเจอมันหรอกใครใครอยากดูไปกดดูนะ
อืม
ของ YouTube โอพจนาครับ
แต่ผมจำได้ผมเห็นน้องทรายคนเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อะ
เนี่ยเซตเซตนี่แหละเซตนี่แหละสองสาม
ใช่เห็นทราย
นี่ฮะนี่ฮะ
คนนี่แหละ
คนนี้ด้วยใช่ไหม
เนี่ยสามคนเริ่มคน
โอ้เขากล้องแล้วสวยจำไม่ได้
ตัวจริงไม่สวยนะครับกล้องก็สวย
ว่าตัวบินได้ที่แท้ก็แค่ลูกไก่ หันบินไปเทียมยอดเขา
ตกมาเจ็บนัก อกหักก็สมแล้วเรา ตักน้ำชะโงกดูเงา ถูกแล้วที่เขาเย็นชา
เจ็บนี้ขอจำไม่ทำซ้ำซ้อน มนมอง น้ำตาต้องนองกลับมา
สงสารหัวใจ ที่ไปถูกตีราคาเท่านี้ก็เจ็บหนักหนา คราวหน้าไม่กล้า
อีกแล้ว
เดี๋ยวฟังผลงานเพลงซึ้งๆทั้งสองผลงานเพลงนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาสนุกสนานกัน
ครับผม
วันนี้คืนสุดท้ายแล้วของงาน
ครับ
ศาลเจ้าเจ้าแม่มะขามทองนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวปีหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ